KTC ไดโนโรบอทจากเทคนิคกาฬสินธุ์เนี่ยครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 22.6 กิโลกรัม ศรีอินทนินจากวิไลเทคนิคบุรีรัมย์ครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 30.7 กิโลกรัมครับ KTC ไดโนนะครับไดโนก็มาจากไดโนเสาร์ครับจากกาฬสินธุ์นะครับแบกน้ำหนักถึง 7 กิโลกรัมนะครับคู่นี้เรามาดูว่า ตัวเล็กกับตัวใหญ่จะสู้ใครได้นะครับ คู่นี้นะครับ
ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน
ไม่เคยเจอกันด้วยนะครับ
ครับไม่เคยเจอกันไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะครับ
ที่สนามอื่นที่สนามต่างๆไม่เคยเจอกันครับวันนี้ เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับโดยตำแหน่งท่านผู้บริการเป็นเดิมพันครับคู่นี้
ครับ สำหรับทีมจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมืองกาฬสินธุ์ก็อยู่ภาคอีสานนะครับคำขวัญจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฟ้าแดดสงยางโปงลางเลิศล้ำวัฒนธรรมภูไทย ผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพานมหาทานลำปาวไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีนะครับเป็นที่มาของทีมไดโนโรบอทนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนคู่ชิงอีกทีมนะครับ คำขวัญนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรมนะครับ
ครับคู่นี้เราจะได้เห็นนะครับในการแข่งขัน2 ใน 3 ครั้งหรือ 3 รอบนะครับที่มีการเปลี่ยนสนามนะครับ ถ้าทีมใดชนะไป2 ครั้งติดต่อกันก็จะเป็น ผู้ชนะเลิศในวันนี้
นะครับเราได้ที่ 3 และก็ที่ 4 ไปแล้วนะครับวันนี้เรารอระดับที่ 1 ที่ 2 นะครับแล้วก็เมื่อวานมีการประกาศรางวัลไป 2 รางวัลนะครับรางวัลทีมเทคนิคยอดเยี่ยมนะครับคือทีมเห็ดโคนจากวิไลเทคนิค กาญจนบุรีนะครับแล้วก็ออกแบบยอดเยี่ยมนะครับหุ่นคล้ายพยาบาลมากที่สุดมีน้ำหนักน้อยที่สุดนะครับคือทีม Nice Robot จากวิไลการอาชีพนครนายกครับ
ก็เตรียมรอรับเป็นถ้วยรางวัลเป็นโล่นะครับที่เวทีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับรับวันนี้นะครับ
ในวันนี้ครับวันนี้
ถ้าพรุ่งนี้นี่กลับไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้ให้กลับไปรับกลับที่บ้านนะครับ
เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ครับ
ครับสัญญาณถ่ายทอดสดพร้อมนะครับเชิญชมนะครับเชิญทุกท่านนะครับชมการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศนะครับหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์นะครับ
ต่อไป เป็นการแข่งขัน หุ่นยนต์อัจฉริยะ ในงานบริการทางการแพทย์ คู่ชิงชนะเลิศ ระหว่าง สนาม A KTC Dino Robot วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ พบกับ สนาม B ศรีอินทนิน วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์
Set up.
ครับรองแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ กับทีมที่นะครับมีการพัฒนาหุ่นยนต์มาอย่างต่อเนื่องอย่างเทคนิคกาฬสินธุ์นะครับ
ทั้งสองคู่ก็ได้แต่งเป็น หุ่นนะครับที่น้ำหนักที่แตกต่างกัน
ครับทั้งสองทีมนะครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเข้ามานะครับยังมีสถิติยังไม่เคยแพ้ทีมใดนะครับ
และทั้งสองทีมก็เคยเก็บ 400 คะแนนมาแล้วนะครับในเวลา 3 นาทีนะครับอยู่ในเวลา3 นาทีก็เคยได้ 400 คะแนนมาหลายครั้งคู่นี้นะครับ
สำหรับน้ำหนักในการแข่งขันวันนี้นะครับ ทีม KTC Dino นะครับ น้ำหนัก 22.6 กิโลนะครับส่วนทีมศรีอินทนิน น้ำหนัก 30.7 กิโลนะครับ ครับเหลือเวลาอีก 10 วินาทีนะครับ
Three, two, one, go!
Go ออกมาแล้วครับสนาม A KTC Dino Robot ครับจาก กาฬสินธุ์ครับอ้าวเป็นไงครับมีปัญหาชนนะครับบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ศรีธนินมาวางไปแล้วหนึ่งถาดครับ
ครับทีมเทคนิคกาฬสินธุ์ขอ retire นะครับ
ส่วนศรีธนินนั้นเข้าไปเตียงที่2แล้วนะครับอันนี้ใน รอบแรกครั้งแรกอยู่นะครับ
ครับยังทำมาตรฐานตัวเองได้ดีนะครับศรีอินทนินสถิติที่ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันปีนี้นะครับ1นาที24วินาทีโดยทีมศรีอินทนินนะครับ
1 นาที 24 วินาทีตอนนี้ศรีอินทนินไปถึงเตียงที่3แล้วครับวางถาดยาเก็บ150คะแนนไปแล้วจะเข้าสู่ห้อง VIP ได้หรือไม่
ครับรู้สึกทีม KTC Dino Robot นะครับจะเกิดปัญหานะครับ มีการชนประตู2ครั้งนะครับทำให้ เทคนิคต่างๆที่เตรียมไว้อาจจะมีการผิดเพี้ยนนะครับ
ก็ยังวนอยู่ครับข้างประตูอยู่นะครับ
ครับยังมีเวลาแก้ไขอีกแมตช์หนึ่งนะครับ
ส่วนศรีธนินนั้นกำลังจะออกจากห้อง VIP เพื่อเก็บ100คะแนนในขากลับครับ
ครับออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับ
ออกมาแล้วนะครับด้วยความรวดเร็วครับตัวนี้
ครับดูนะครับจะทำสถิติได้ตามที่ตัวเองทำไว้หรือเปล่านะครับ
เคยทำไว้1นาที
24 วินาที
24 วินาทีครับจะทำได้หรือไม่ครับ
ครับ1นาที21วินาทีนะครับเดี๋ยวรอนะครับ ทางนี้จะทำคะแนนได้400เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ
ดูรอบนี้ก็ยังมีเวลาที่จะเก็บคะแนนอยู่นะครับยังมีเวลาที่จะเก็บคะแนน
นะครับเนื่องจากว่านะครับ ได้เกิดการชนนะครับได้เกิดการชนนะครับถ้าเป็นพยาบาลเนี่ยก็คือพยาบาลเดินชนกำแพง
พยาบาลขาเป๋ไปไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าแต่ศรีอินทนินนี่จ่ายยาทุกเตียงคนป่วยรอดแล้ว ตอนนี้สนาม A เนี่ย คนป่วยแต่ละเตียงกำลังนั่ง รอนะครับ รอยารออาหารแล้วก็เครื่องมือผ่าตัดอยู่มาแล้วครับตอนนี้มาวางแน่นอนแล้วครับเตียงที่หนึ่งดับยาไหมถูกต้องไหมครับ
ครับเหลือเวลาอีก1
ถูกต้อง
นาทีนะครับดูนะครับว่าจะทำคะแนนได้เยอะขนาดไหนนะครับ
รับไป50 คะแนนแล้วมาเตียงที่สองครับ
ครับเตียงที่2นะครับตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับท่านดร.นิรุตบุตรแสนลีนะครับผู้อำนวยการสวพนะครับมา
มีเวลาที่จะเข้าห้อง VIP หรือไม่
ชมคู่แข่งขันด้วยตัวเอง
ไปแล้วครับ ไปเตียงที่3ครับมีเวลาที่จะถึงห้อง VIP อยู่นะครับ
ครับมีเวลานะครับดูนะครับ จะไม่ยอมเสียสถิตินะครับถ้าเข้าห้อง VIP ได้ก็จะได้คะแนนเพิ่มนะครับเป็น90คะแนน
ตอนนี้อยู่90 คะแนนแล้วครับมาถึงแล้ว เครื่องมือผ่าตัดให้คุณหมอเจอคุณหมอแล้วสัญญาณส่งไปไหมครับ
ครับ
ยังไม่ส่งสัญญาณไปนะค้รับ
รู สึกวันนี้มาด้วยความรุนแรงนะครับ
ครับ
ครับหมดเวลานะครับแมตช์ที่1นะครับศรีอินทนินนะครับดูดีกว่า
ในรอบแรกนะครับครั้งแรกนี้นะครับครั้งที่สองเราก็จะทำการ เปลี่ยนสนามนะครับสนาม AB ของเรานะครับ
เพื่อให้ไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
ถ้าเป็นนักมวยก็มุมน้ำเงินมุมแดงนะครับ
อย่างที่ผมได้นำเรียนข้อมูลนะครับทั้งสองทีมมีการปรับแต่งแท็กติกนะครับเพื่อที่จะนะครับเอาเวลามาสู้กันนะครับเนื่องจากว่าสถิติที่ผ่านมานั้น นะครับทำคะแนนได้400เท่ากันทั้งสองทีมนะครับต้องวัดกันที่เวลานะครับจึงมีการปรับแต่งนะครับคราวนี้ก็ดูที่เทคนิคและความละเมียดละไมนะครับของทั้งสองทีม ตอนนี้นะครับให้ทั้งสองทีมได้เซตความพร้อม5นาทีนะครับ
นะครับในครั้งนะครับแรกนะครั้งที่หนึ่งนี้นะครับศรีอินทนินนี่ก็ นะครับนำไปแล้วครับหนึ่งครั้งนะครับเราจะใช้2 ใน 3นะครับ2 ใน 3 ครั้งนะครับ มาดูว่าในครั้งที่2หรือรอบที่2นี้นะครับ KTC Dino Robot ครับจากวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์นี่ จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรนะ ตอนนี้ก็กรรมการกำลังปรับเปลี่ยนสนามนะครับ
ครับ
เพื่อให้มีความพร้อมนะครับ
เราก็จะเห็นเทคนิคการออกแบบของแต่ละทีมนะครับ มีการเพิ่มน้ำหนักมีการลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งในเรื่องของ speed ความเร็วในการทำเวลานะครับ ในรอบที่ผ่านมานั้นทั้งสองทีมนั้นก็อย่างที่ได้บอกนะครับ400คะแนน up นะครับ400คะแนน นะครับต้อง เข็นหุ่นเพื่อที่จะเอาเวลามาสู้กัน นะครับ
ซึ่งทั้งคู่นั้นไม่เคยเจอกันมาก่อนครับใน รอบแรกๆครับรอบ48นะครับ48ทีมเราคัดมา32คัดมา16 8ทีม
ครับเหลือเวลาอีก3นาทีนะครับ
จนวันนี้นะครับเราได้ นะครับ ถึงคู่ชิงชนะเลิศให้เราเห็นนะครับ
ครับตอนนี้สนามของเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้อำนวยการประยุทธ์นินวงศ์นะครับประธานกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับชาตินะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ แนะนำเจ้านายไปแล้วนะครับ ครับแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นะครับอยู่เบื้องหลังในการจัดการแข่งขันนะครับ ท่านดร.นิรุตบุตรแสนลีผู้อำนวยการนะครับ สำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาครับ ครับทีม ศิลปะยอดเยี่ยมนะครับทีมไนท์โรบอทนะครับจากวิทยาลัยการอาชีพนครนายกครับ ไนท์โรบอทจากวิทยาลัยการอาชีพนครนายกนะครับเดี๋ยวเขียนให้หน่อย นะครับส่วนทีมเทคนิคยอดเยี่ยมคือทีมนะครับดีโน่ ขออภัยนะครับทีมเห็ดโคนจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี นะครับในโปรแกรมการแข่งขันครับเหลือเวลาอีก1นาทีครับ ครับท่านผู้ชมอยู่รอบสนามแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมทาง Facebook Live นะครับตอนนี้ นะครับการแข่งขันกำลังถ่ายทอดสดในแมตช์ที่2นะครับ ครับกรรมการพร้อมสนามพร้อมครับ
ครับ ต่อไป เป็นการแข่งขัน คู่ชิงชนะเลิศรอบที่2นะครับครั้งที่2ระหว่าง สนาม A ศรีอินทนิน จากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ สนาม B KTC Dino Robot จากวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์
Set up.
ครับทั้งสองทีมก็เข้าสู่การแข่งขันในลำดับแมตช์ที่2นะครับครับแนะนำอีกนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาอีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้อำนวยการทศพลสุวรรณไตรนะครับจากวิทยาลัยการอาชีพนวินทราชินีมุกดาหารนะครับ
ครับสำหรับในรอบนี้นะครับถ้า ศรีอินทนินนะครับยังรักษาสถิติได้ นะครับหรือทำเวลาดีกว่าคะแนนดีกว่าก็จะเป็น ฝ่ายชนะเลิศนะครับ แต่ถ้า KTC Dino Robot ครับปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มาต่อสู้ มาชนะในรอบนี้ครับก็จะเสมอกันซึ่งจะมีการแข่งนะครับในรอบที่3อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อตัดสิน
กำลังจะเริ่มนะครับกำลังจะเริ่มนะครับ
มาแล้วครับคุณ
Three, 2, 1, go!
มาแล้วครับออกมาแล้วศรีอินทนิน นะครับ KTC Robot ก็ยัง เบียดประตูหลุดออกมาเหมือนเดิมครับในรอบนี้นะครับออกมาด้านข้างอยู่นะครับ ศรีอินทนินยังไปนิ่มๆนะครับ ศรีอินทนินยังมาเตียงที่2อยู่นะครับมาเข้าเตียงที่2รับไปแล้ว60คะแนนแต่ KTC Dino ยังไม่มีคะแนนครับ
ครับก็ยังเกิดข้อผิดพลาดอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับว่าหุ่นตัวนี้นะครับ จะได้รับความเสียหายมาในช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้ ใน การแข่งขันครั้งที่2ก็ยังติดปัญหาเดิมๆอยู่นะครับ ส่วน ศรีอินทนินก็ยังเดินหน้าเก็บแต้มเหมือนเดิมนะครับ
ก็มาดูว่าสถิติกับรอบแรกรอบไหนจะดีกว่ากันนะครับมาดูรอบนี้นะครับ เข้ามาในห้อง VIP แล้วครับ ยังไงครับ วางเครื่องมือแพทย์เรียบร้อยครับส่งสัญญาณเรียบร้อยรับในห้องนี้เต็มขากลับอีก400คะแนนครับอีก100คะแนนครับ ถ้าได้อีก100ก็จะเป็น400คะแนน พร้อมกับเวลา
ครับอยู่ในมาตรฐานของตัวเองนะครับ
รอบที่แล้ว
เมื่อสักครู่นั้นทำเวลาได้ดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามีการไปปรับแต่งมา
1 นาที 21 1นาที21ไหมครับ
ครับเท่าเดิมนะครับ1นาที20นะครับ
โอ้ 20ครับ
ครับ
ได้เร็วกว่านะครับทำสถิติเร็วกว่าสถิติตัวเองนะครับ
ครับเหลือเวลาอีก1นาที30วินาทีนะครับ ครับดูเหมือน
ก็ยังมีเวลาครับยังมีเวลาครับ
ครับทาง KTC
ยังมีเวลาที่จะปล่อยให้เขาออกมา
Dino Robot นะครับ ครับยังมีเวลานะครับ
ก็ต้องให้เวลาหมดนะครับอีกยังมีเวลาครับยังมีเวลา
ครับคงไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับทีมพี่ไมล์โรบอทนะครับ
ผลการแข่งขันหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ ระดับชาติประจำปีพุทธศักราช 2566 ทีมศรีอินทนิน วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์เอาชนะทีม KTC Dino Robot วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ด้วยสกอร์ 2-0 เกม ผู้ชนะคือศรีอินทนินครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยครับ
ทั้งสองทีมครับ
ครับสำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์อัจฉริยะในงานบริการทางการแพทย์ในปีนี้นะครับ ทีมชนะเลิศคือทีมศรีอินทนินจากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือ KTC Dino Robot วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์รองชนะเลิศอันดับ2ทีมนินมังกรวิทยาลัยเทคนิคระยอง และทีมรองชนะเลิศอันดับ3นะครับทีมเรารักบ้านอำเภอเจนทูจากวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะครับ ทีมศิลปะยอดเยี่ยม ทีมไนท์โรบอทจากวิทยาลัยเทคนิคการอาชีพนครนายก ทีมเทคนิคยอดเยี่ยม ทีมเห็ดโคนจากเทคนิคกาญจนบุรีนะครับ ขอให้ทั้ง 6 ทีมนี้นะครับ เตรียมตัวและนำหุ่นยนต์เพื่อที่จะรับรางวัลนะครับในพิธีปิดด้วยครับ